สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางด้วยจ้า สวัสดีทั้ง FC ใหม่ FC เก่าเนาะจ้ามาพบกับแนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายวันที่1เดือน9วันศุกร์เนาะจะมาพบกับแนวทางของแอดจอยพารวยคือเก่าและก็ตามเคยจ้า สำหรับผลของวันที่31วันพฤหัสจ้า รอบเช้า9กับ8วิ่งรูดผลของรอบเช้าพลาดไปเนาะจ้าผลนอก7 2 3 7 7สำหรับรอบบ่าย5กับ4วิ่งรูดผลของรอบบ่ายจะบนออก9 3 4 3 4จับคู่เข้าไปที่4 3รอบบ่ายบนจะเด่น4วิ่งรูด4มาจะล่าง8 8พลาดไปเนาะจ้าเด่น8วิ่งรูด8ให้ รอบเช้ามาออกรอบบ่ายอีกเนาะยินดีกับ FC ที่ตามจ้าสำหรับนิเคอิของวันที่31แนวทางของเฮามารอบบ่ายบน3443จ้าเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาจะตามกันต่อรุ่นกันต่อกับนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่1จ้า มื้อนี้วันที่1แล้วเด้อจ้าพี่น้องจ้ารุ่นไลฟ์แนวทางกันเลยที่เดียวเนาะจ้าขอประกาศนิดหนึ่งเนาะจ้าสำหรับแนวทางของแอดจอยวันที่1เนาะจ้าเพราะว่ามื้อนี้มีหลายแนวทางกันเลยที่เดียวเนาะจ้ามักแนวทางไหนชอบแนวทางใดก็สามารถ รับชมย้อนหลังได้เลยเนาะจ้า สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยแอดจอยลงให้2สูตรเนาะจ้าสูตรโค้งสุดท้ายนี่6คู่เด่นอาจสิลงให้ตอนเช้าเนาะจ้า สำหรับรัฐบาลไทยสูตรแรกสูตร2ตัวบนล่างนี่ก็ถือว่าปังๆกันเลยทีเดียวเนาะจ้าถ้าเกิดว่าสนใจก็สามารถรับชมย้อนหลังได้เลยเนาะจ้ามื้อนี้มีแนวทางลาวพัฒนาให้พี่น้อง FC ด้วยเนาะจ้ามักแนวทางใดก็สามารถรับชมย้อนหลังได้เลยจ้า สำหรับห้างเซงเนาะจ้าแอดจอยลงให้บ่ทันเนาะจ้ามื้อนี้วันศุกร์เนาะเพราะว่ามื้อนี้ก็ เลิกงานมาดึกไปนิดนึงเนาะจ้าแนวทางอาจสิออกหลายอย่างโพดเนาะจ้าก็เลย พักหุ้นห้างเซงไว้ให้พี่น้อง FC มื้อหนึ่งเนาะจ้าส่วนห้างเซงสิลงให้อีกทีตอนใดก็ต้องกดติดตามและกดกระดิ่งไว้รอเนาะจ้าสำหรับนิเคอิรอบเช้ามื้อนี้ให้เด่นวิ่งรูดอยู่ที่5กับ4เด่น5วิ่งรูด5จับคู่57 58 59 52 57 58 59 52 53สำหรับเด่น 4 วิ่งรูด 4 จับคู่ 47 48 49 42 45 43สำหรับ 43 เมื่อวานออกไปแล้วถ้ามักถ้าชอบตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านเนาะจ้าสำหรับเด่น 1 วิ่งรูด 1 จับคู่ 1สำหรับรอบบ่ายจ้ารอบบ่ายเด่น 1 กับ 0 วิ่งรูดจ้าเด่น 1 วิ่งรูด 1 จับคู่ 17 18 19 14 1 12 13สำหรับ 14ถ้ามักถ้าชอบมาเป็นผลของรอบเช้าได้เด้อจ้าพี่น้องจ้าจับใส่กันจ้าแต่ว่ารอบเช้าบ่ได้จับใส่รอบบ่ายเราจะจับให้แต่เด่นรอบบ่ายมาใส่กับเด่นรอบเช้าจ้าเด่น 0 วิ่งรูด 0 จ้า 07 08 09 02 03สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้ารอบบ่ายเด่น 0 วิ่งรูด 0 เน้นอยู่ที่ 03 08 17 14 42 49 58 53จ้าอันนี้คือนิเคอิของมือนี่เนาะจากกะประมาณนี้ตามนี่เนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านเนาะจ้าขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านโชคดีเฮงเฮงปังปังร่ำรวยกันทุกคนทุกท่านจ้าเข้ามาแล้วฝากพี่น้อง FC กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดจอยด้วยเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า